กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ช่อง JGK จากั้วฟาร์ม พามา ชมพัฒนาการเอ่อ ที เค เอ่อลูก ที เค Lambo ห้าเจ็ดเก้านะครับน้องมาชานะครับผม นี่ครับตอนนี้ก็ใหญ่นะครับ ใหญ่ขึ้นหลายนะครับผมลำตัวยาวขึ้นหลายครับ
เก้าเดือนเก้าเดือนสิบหกวันครับ
นี่ครับผม เก้าเดือนสิบหกวันแล้วครับผม ยาวขึ้นหลายครับผมตัวนี้
ฮะ มาหาแล้ว
ถ่ายคลิปมันเฉยๆบ่ได้เฮ็ดหยังมันนี่ครับ น้องมาชานะครับนี่ นี่ครับผม
หินขนาดไหนเลยนะ
ฉีดกระชับดีครับงัวตัวนี้ครับเห็นบ่ครับฉีดบ่หย่อนบ่ยานนะครับผมฉีดพอดีเลยครับพี่น้อง ฉีดสวยนะครับ คอคอแข้งคอขาดีมากครับลำโตเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ได้ลำโตยาวครับงัวตัวนี้เนื้อบั้นท้ายกำลังออกเลยครับพี่น้อง โคนหางใหญ่ครับ ผู้หางยาวงามครับแม่เขาผู้หางยาวงามนะครับ เอ้ได้ทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ โอ้ย เชียงครับผม เอฟ หนึ่ง นะครับผม ตีเบอร์แล้วครับผมอันนี้อ่าเหล็กอันนี้เป็นเหล็กตีเบอร์ที่แบบ เอียงกับพี่น้องผมเฮ็ดแบบให้มันแบบเอ่อ ผมจะอธิบายว่าจังไดวะ เฮ็ดให้แล้วให้มันเป็นจังซี่พี่น้องบ่ให้มันเป็นเห็นหนังสีดำนะครับ เหล็กตีเบอร์ผมนะผมจะเฮ็ดให้มันแบบเนี้ยให้มันจะเห็นเห็นสามารถขนขึ้นมาปิดได้จังซี่พี่น้อง เนี่ยครับมันจะเบิ่งกลมกลืนไปกับตัวงัวนะพี่น้องแต่ก็ยังเห็นร่องรอยการตีเห็นบ่ครับตัวเลขคือกันครับนี่ เนี่ยครับเลขตีเบอร์ผมสั่งพิเศษมากนะครับเลขหนึ่งก็เป็นครับพี่น้อง งัวเฮาหนังจะบ่เสียนะครับงัวเฮาหนังจะบ่เสียนะพี่น้อง สั่งแบบเหล็กพิเศษมากนะครับผมนี่ แต่ลางอันที่เขาเล็กทั่วไปมันจะเห็นเห็นเป็นหนังสีดำเป็นรูปลักษณ์อักษรได้พี่น้องมันจะเห็นเป็นหนังดำได้แต่นี่หนังมันสามารถขึ้นมาปิดได้นะครับพี่น้อง นี่ครับผม
อืมเขาก็กินเลยเขาก็กินอาหารเลย
ลูก ที เค Lambo ห้าเจ็ดเก้านะครับ กระดูกใหญ่เม็ดสีนี่แดงเข้มนะครับผู้ใดไม่เห็นตัวแท้ก็จะรู้นะครับว่าสีแดงเข้มกว่าในกล่องหลายนะครับผม นะครับ หนังหนาอุยลุยนะครับเรื่องราคาก็เปิดอยู่นะครับถ้าผู้ใดสู้ราคา
พ่อถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก็กิน ถ่ายรูปก่อน
นี่ครับ
โอ้หิวเลยเว้ย
โบทเกมทุกอย่างเลย
รถเจ็บเลย
เออเจ้าก็จับขึ้นนั้นสูงๆให้มันกินแล้วเออ เห็นไหมครับพี่น้องใหญ่กว่าเวฟร้อยได้พี่น้องถ้าผู้ใดเทียบขนาดตัวงัวบ่ถึกสูงกว่ากระจกเวฟร้อยสิบอ่ะพี่น้อง นะครับ อย่างใหญ่นะครับงัวแต่ งัวอายุแค่เก้าเดือนเก้าเดือนยังมือก็
ก็เดือดสิบหกมือ
เก้าเดือนสิบหกหมื่นนะพี่น้อง ว่าอ่าอยู่บ้านหนองแจงหน่อย ตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวแท้ก็มาชมได้นะครับน้องมาชานะครับผม น้องมาช้านะครับผม ชื่อเป็นทางการที่จดเอฟกับมิส JGK มาช้า จากัวสามห้าทับหนึ่งนะครับผมนะครับหมายเลขซื้อเขาตามใบเพชรนะครับผม นี่ เม็ดสีแดงเข้มนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็
เอา เจ้าของเปลี่ยน
<laughs> ผู้ใดสนใจตอนนี้ก็เปิดราคาอยู่นะครับผมพี่น้อง หยิบหานะครับสองร้อยห้าสิบคะแนนนะครับผม ราคาก็จะสูงแน่นะพี่น้องเนาะ แต่ก็เป็นโตฮักโตหายากอะว่าง่ายๆพี่น้อง
เปิดเปิดแบบว่าจะขายนะ
ลูกลูกทีเคแลมโบหาเจ็ดเก้านะครับผม
เปิด
นะครับผู้ใดสู้กับเพิ่นก็จังจะขายนะครับผมของลุงผมนี่แหละครับ ถ้ามีผู้ใดสู้ก็ยังจะปล่อยนะครับผม ถ้าบ่สู้ก็บ่เป็นหยังครับผมเลี้ยงต่อครับ ลูกหักลูกแพงของลุงนะครับผม กิน ให้กินอาหารพี่น้อง
ทำ โอ้ยเอาไหมกินด้วยเข่ากินไว้ท้องตึงนี่
เพิ่นครับเบิ่งแผ่นหลัง
ฮะ
พอแล้วหำเอาไม่ต้องให้มันกินหำ
เขาก็คัดได้กินอยู่แล้ว
เอาแต่อาหารให้มันกิน
ฮะ
เอาแต่อาหารให้มันกิน
พอแล้วพอพอ
หำไม่ต้องให้มันกิน อ่าครับผม
พอพอ
<laughs> เม็ดสีแดงเข้มดีครับพี่น้อง
ไม่ต้องมา
อ่าถ้าผู้ใดสนใจงวดตัวนี้ก็โทรนะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์นะครับผม นี่ครับ ราคาก็สูงอยู่นะพี่น้องสองร้อยห้าสิบคะแนนนะครับผม ถ้าบอกเต็มๆก็สองแสนหาแล้วพี่น้อง ราคาสูงอยู่นะครับผมนี่เดี๋ยวพาไปเบิ้งบักตัวผู้นี่ครับตัวผู้โบดเข้มครับนี่ ตัวผู้โบดเข้มนะครับพี่น้อง สวยมากครับลูก เอ เค เอ เค หาหายังว่าหาเจ็ดหนึ่งดินี่ยัง
อันนั้นหาสามหา
เนี่ย sk ห้าสามห้า นะครับนี่
อันนี้อยู่ในฟาร์ม
ลูก sk ห้าสามห้านะครับใหญ่มากครับผม อายุอายุสองเดือนกว่าบ่
เออ
อายุสองเดือนกว่านะพี่น้องใหญ่มากครับลูก sk ห้าสามห้านะครับ อันนี้เป็นลูกยังไงนะสีแดงเข้มนังนาตึ๊บเลยนะ
ไอ้ไอ้นั่นลูกไอ้ kf สามหนึ่ง
ลูก kf สามหนึ่งเอ๊ะบัดทีเนี่ยว่ากระดูกใหญ่แต่พี่น้อง
แม่มันตายก็พ่อ
แม่มันตายว่าสันว่าครับโอ้โหแต่แผงคอหนาตึ๊บเลยพี่น้อง อันนี้เปิดเท่าไหร่เนี่ย เปิดเท่าไหร่ สองหมื่นเท่าไหร่ ฮะ เปิดราคามาตัวน้อยเดี๋ยวเร็ว เอ้พอดี อ้าวเปิดเปิดถึกๆแล้วกันอยากอายอ่ะ พอดีโอ้พี่น้องเป็นหลังคอยางหนาเลยครับ นี่ครับอันนี้ลูก เอ เค ห้าสามห้านะครับ เอ เค ห้าสามห้าตัวเนาะ นี่ครับโอ้ใหญ่งามดีพี่น้อง เอ เค ห้าสามห้าดาเชิดคอขึ้นดูลูก นี่ครับผม
ของเป็นไรปั๊มอ่ะ
มันมันงามมากเลยเด้ตัวนี้ ไปลูกไปเดินไปลูกผุนเอาเบิ้งแผ่นหลังพี่น้อง ตัวผู้เก่ารอมันด้วยเนี่ยนะ เลย
ยืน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 
บรอเลย มันสนใจคนเลยวะ <laughs> ลูก เอ เค ห้าสามห้านะครับ
มันกินอาหารได้แล้วเว้ยมัน
นี่ครับพี่น้อง
มันกินอาหารสองเลย
ลูกแลมโบ ถ้าตัวนี้เป็นตัวแม่นะพี่น้องโคตรงามเลยนะครับพี่น้อง เนี่ย ลำโตดีกว่าตัวนี้อีกนะพี่น้อง นี่ เนี่ยครับลูกอ่าแลมโบห้าเจ็ดเก้าพี่น้อง ตัวนี้ตัวนี้รู้สึกว่าแม่เขาจะจ่ายลูกได้เด็ดขึ้นแล้วครับ เพราะว่าบันไทยอย่างมาเต็มนะครับพี่น้องได้เนื้อได้หนังทุกอย่างเลยพี่น้องลำตัวยาวมาครับ ไอ้น้องมาชานี่ก็ ถ้าในสายตาผมถ้าเปรียบเทียบกับตัวผู้นี่ก็ สูสีกันนะครับผมแต่ถ้าเปรียบเทียบเรื่องถ้าเป็นตัวแม่คือกันนี่ตัวนี้จะแพ้ตัวน้อยนะครับจะแพ้ตัวน้อยเพราะว่าเหมือนเขาว่าได้แม่มาบางส่วนนะครับพี่น้องมันเลยจะเหิดเบิ้งอันนั้นนะครับอธิบายบ่ถือคือกันนะพี่น้อง ก็สังเกตวิธีสังเกตวิธีเบิ้งเอาเนาะ นี่มีตัวผู้น้อยเปิดเท่าไหร่ยานม
เดี๋ยวเปิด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 
เปิดเท่าไหร่
เอ๊ะ
เท่าไหร่
มันกับมันต้นเนาะ
เอากระยานมตัวละจับหกเดือนเจ้าเท่าไหร่เปิดเบิ้งเบิ้งกระดูกมันพี่น้อง
หกเดือน
หนาตึบ
หกเดือนก็เปิดไปสี่หมื่นห้าหมื่น
เปิดไปหาหมื่นว่าสันเนาะ นี่ครับตัวผู้น้อยนี่ หาหมื่นนะพี่น้องจับยานมหกเดือนนะครับเออ เพื่อไปอยากเอาไปคุ้มฝูงนะครับหนาตึบพี่น้อง ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ แต่นอกกระมีนะพี่น้องตัวนี้ นี่ครับ แผงคอหนาตึบ อันนี้แม่ของตัวผู้นะครับแม่ของตัวเป็นลูกกระทบอินโดบราซิลใหญ่นะครับผม สูงใหญ่ยาวนะครับ ส่วนแม่มาชาพูดอยู่ในคอกคุณนะครับแม่มาชา อยู่ในคอกคุณเนาะเดี๋ยวให้เบิ้งแม่ดีกว่า เพื่อ เอฟ ซี ที่ผสมลูกแลมโบห้าเจ็ดเก้าไว้จะได้เดาออกนะครับว่าลูกออกมาเป็นลักษณะใด แม่เขาเนี่ยครับพี่น้องใหญ่ยาวอยู่นะครับแม่เขา เนี่ยแต่มันมืดแล้วนะพี่น้อง สูงใหญ่ยาวกระดูกใหญ่นะครับ เนี่ยของเขา โอเคนะครับถ้าผู้ใดสนใจน้องมาชาก็ติดต่อได้ครับราคาก็ สองแสนห้านะครับผมส่วนตัวผู้น้อยนี่ก็หาหมื่นนะครับจับยานมนะครับผม นี่
สี่หมื่นก็พอแล้ว
ส่วนตัวนี้เท่าไหร่สองหมื่นห้าตี สองหมื่นห้าตี
เออ
ตัวนี้สองหมื่นห้านะครับพี่น้อง ตัวนี้สองหมื่นห้าผู้ใดสนใจก็โทรนะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์
เมียเขาตายเนี่ย
มื้อนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เมียเขาตายจะน้อย